Om Shanti วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน พ่อมาทุกวงจรที่จะให้คำแนะนำของท่านกับลูกๆ ลูกยังจะต้องให้คำแนะนำที่แม่นยำของพ่อกับทุกๆคน คำถามของเมอรี พ่อนั้นได้รับความอัศจรรย์ใจในการได้ยินคำถามอันใดจากลูกๆ คำตอบลูกๆพูดว่าบาบา มันยากที่จะให้คำแนะนำของท่าน เรานั้นจะสามารถให้คำแนะนำของท่านได้อย่างไร พ่อนั้นได้รับความอัศจรรย์ใจในการได้ยินคำถามนี้ เมื่อพ่อนั้นได้ให้คำแนะนำของท่านกับลูกๆ ลูกก็ยังสามารถให้กับคนอื่นๆได้ ไม่มีอะไรยากลำบากเกี่ยวกับสิ่งนี้ มันง่ายดายมากๆ ดวงญาณทั้งหลายนั้นอยู่อย่างไร้ตัวตน และดังนั้นพ่อของเขาก็เช่นกันแน่นอน ก็จะต้องอยู่อย่างไร้ตัวตนด้วย สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้อยู่ในสำนึกรู้นี้ ฉันดวงญาณนี้กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์อันเป็นอมตะนี้ลูกลูกจะต้องอยู่เหนือความจำกัดและไม่จำกัด เพราะฉะนั้นอย่าได้ปล่อยให้สติปัญญาของลูกติดกับอยู่ในสิ่งใดๆที่จำกัด จุดที่สองให้คงความซาบซึ้งที่จะได้รับสมบัติอันไม่มีขีดจำกัดจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัดของลูก ให้เข้าใจนัยยะสำคัญของการกระทำ การกระทำที่เป็นกลางและการกระทำที่เป็นบาปและขณะเดียวกันช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการแสดงการกระทำที่เป็นบาป จงเอาสติปัญญาของลูกออกจากธุรกิจและอื่นๆของลูกในขณะที่ศึกษาเล่าเรียน พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้นดึงบันเหียนของสีหมัดของลูกให้แน่น และขณะเดียวกันก็ควบคุมจิตใจของลูกด้วยสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นนายและเป็นเด็ก ผู้คนในโลกพูดว่าจิตใจเป็นเหมือนกับม้าป่าที่วิ่งอย่างรวดเร็วมากๆ แต่จิตใจของลูกไม่สามารถวิ่งไปทั่วที่นั่นที่นี่ได้ เพราะบังเหียนสีหมัดของลูกนั้นแข็งแรงมากๆ เมื่อจิตใจและสติปัญญาของลูกเริ่มมั่นหมายในการมองดูฉากข้างทางบังเหียนของลูกก็เริ่มหลวม และดังนั้นจิตใจของลูกก็ทำให้เกิดความซุกซน เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น หรือเมื่อจิตใจของลูกทำให้เกิดความซุกซน จงทำบังเหียน สีหมัดของลูก ให้แน่นขึ้นแล้วลูกก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางของลูกได้ ฉันนั้นเป็นเด็กและก็เป็นนาย ด้วยสำนึกรู้เช่นนี้ลูกก็สามารถมาเป็นคนผู้ที่พร้อมด้วยสิทธิ์ที่จะควบคุมจิตใจของลูกได้ คติพจน์ในวันนี้ให้มีศรัทธาตลอดเวลาว่าอะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นดี และอะไรก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นก็ยังจะดีกว่าแล้วลูกต่อมาก็จะคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนได้ อัจฉะ โอมชานติ